ลอง tutorial ด้วย อุ้ย What the ทำไมมือเราเป็นอย่างนั้น อุ้ย เดี๋ยวรับ นี่คือ tutorial คุณจะเรียนรู้วิธีการเล่นของเกมนี้ กดจิ้มลงไป นะครับ เพื่อเปิดมันขึ้นมา อ๋อ แล้วก็ ใช้อันนี้เพื่อเดินนั่นเอง แล้วก็หมุน โอเค แล้ว เราอยู่ไหนนะ สามารถว่ายน้ำได้ด้วยการกด ปุ่ม ว่ายน้ำ ใช่ครับ จอมันดูแปลกๆนิดนึงจริงมันก็เป็นความผิดพลาดของผมเองที่ตอนกดอัด OBS เนี่ย จอเกมมันยืดอ่อนนะครับ แล้วผมลืมไปปรับ มันก็เลยเป็นเกมแบบนี้ไป ขอโทษด้วยนะครับทุกคน ยุบ ฉันคือ มนุษย์ แล้วมันว่ายังไงอ่ะ นี่มันวักชัดๆเนี่ยแล้วมัน ทำไมเราจะติดอยู่บนเกาะนี้ตลอดไปอย่างนั้นเหรออ๋อ ตรงนี้ครับ ร้อนป่ะเปิดแอร์ก่อนโอ้ my god คิดยังไงเล่น VR โดยที่ไม่เปิดแอร์เนี่ยสวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่ในเกม Blade and Sorcery อุ้ย อะไรอ่ะกระโดดผ่านตรงนี้ จิ้มลงไป เอ้า ยังไงวะ ไฮยา help help โดดยังไงก่อนเขาบอกว่าปุ่มขวาครับ อ๋อนี่ไง ฮึบ แล้วเราก็ ฟิสิกส์หยิบของได้ด้วยเหรอหยิบ เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ โอเค ทุกอย่างเลยนี่เป็นฟิสิกส์ครับฉะนั้นเราจะต้องแล้วเราอันนี้มันปีนเหรอเนี่ย ฮึ ฮึ อ่ะ เกาะต้องเกาะตรงขอบด้วยปะเนี่ย ฮึบโอเค ไม่น่ายาก กูถอนคำพูดทันปะวะ ปีนข้างเหรอปีนข้าง ชิบหายแล้ว มันต้องมีวิธีไปได้ดิปะคนเราอ่ะมันต้องพยายามต่อไปเว้ย ถึงแม้ประสบการณ์ปีนเขาในชีวิตจริงผมนั้นจะไม่มีเลยก็ตามแต่เราก็ต้อง ผ่านไปให้ได้แล้วตอนนี้กูเริ่มเมาแล้วมุมแม่งโยกทุกคนครับถ้าเกิดว่าผมอ้วกระหว่างทางเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผมเมามุมกล้องนะครับมันโยกเหลือเกิน ผมต้องเอียงตัวตามในเกมไม่งั้นมันจะยิ่งโยก ฮึบ ฮึบ โอ้โห หากที่แตก อะไรอะ สไลด์ดาวนะครับก็คือหยิบค้างแล้วก็ลูด อะไรกันเนี่ย หยิบค้างแล้วก็ลูด เฮ้ย โอเคครับ เรามาทำอะไรในถ้ำกันเหรอ กดวิ่ง mimic your motion ทำมือเหมือนวิ่งนะครับแล้วกำมือเข้าไว้ เราที่ไหนอ่ะ เอา สามารถ wall jump จับทุกอย่างได้ กูต้อง wall jump ด้วยเหรอ ฮะ เสียงอะไรวะ โห ดูมือผมมือได้อยู่ นะครับเราว่าเราสามารถไปกันได้ว่ะ แล้วกูต้องไปไหนต่อเนี่ย นี่อะไรอ่ะ คุณได้รับถึงพลังเวทมนต์ สามารถเปิดมันได้นะ ทำไง slow เหรอ ไม่คิดว่า slow motion เป็นพลัง slow time ครับ อ่ะฮึ แรงสุดๆแล้วต้องปีนขึ้นไปบนนู้นนะครับอุ้ย สามารถหยิบ หุ้ยคุณมี telekinesis แล้วเหรอ จงเข้ามา เย้ ดูนั่นสิครับ ไปเลย อ้าว ถ้าล่วงไปก็ สูงอยู่ น่าจะมีข้างบนอีกนะผมว่า นี่ไงเราใกล้มาถึงแล้วนี่แล้วเราลงมาในถ้ำเพื่อขึ้นไปอีกทำไมอ่ะ แต่เราได้ telekinesis มาแล้วนะเราจะชิวกันหรือเปล่า โอ้มี4อันเหรอครับก็คือไว้ที่เอวได้2อันวันใดที่2อันเนี่ยเหรอ นี่เหรออาวุธ นี่ใช่ไหมโอ๊ย เนี่ยเหรอ เฮ้ย นี่ก็น่าจะเป็นอาวุธที่น่าใช้ได้อยู่นะ จงขึ้นมา วู้ เฮ้ยเก็บไปแล้วครับ ทุกคนเรามีดาบแล้วเว้ยตอนนี้เราแบบโหดที่สุด อะไรเนี่ย นี่น่าจะเป็น ประตู โอ้ยอยากลำบากแท้เนาะ อู้ ดูนั่นอยู่คุณผู้ชมโคตรแสงอะ ถึงแล้ว อ๋อ ที่ไหนอะถ้าเราตกลงไปตรงนั้นคือเราก็น่าจะยาวนะครับผมว่า ฉะนั้นเราจะไม่ลงไปนะ นี่คือ อะไรเอ่ยอุ้ยอ๋อ slide down ลงไปได้หยิบจาก inventory เลย แล้วก็ กด open inventory กดลงไปนะครับ กดลงไป กดนะกดลงไป กดลงไปแล้ว ไม่มีด้วยชิบหายแล้ว เราเปิด inventory ไม่ได้ดิทุกคน คอหัก อ๋อเขาลงมาให้แล้วครับ เฮ้ยเริ่มมาดีเงี้ย เกมของเรา เริ่มต้นคุณแล้วเราต้องเริ่มด้วยการ ย่องเข้าไปนะครับอุ้ยเดินเข้าไปช้าๆนะครับแล้วก็ย่อเพื่อไป stealth kill นาย ไม่ได้ยินเสียงเท้าเราหรอก แม้เราจะมาแบบ
I will break you.
ตายดิ เฮ้ย มาดิ เฮ้ย ไอ้อุ้ยอุ้ยเก่งอย่างวะ คิดว่ามึง โอ้ เรียบร้อยนะครับเราปิดซีเรียลแล้วอ๋อ เฮ้ยเราน่าจะต้องนี่เขาบอกว่าไปในนี้มันจะมีของใช่ไหม มันดันหรือผลักเนี่ย มันดึงฮัลโหลสวัสดีครับมุช อุ้ย เก้าอี้ อู้ว้าว look at that มีโอ้ยมีอาวุธให้เราเลือกกันเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยนะ เรียบร้อยอุ้ยแล้วอันนี้ก็อยากได้ว่ะ คุณผู้ชมดูดิ ดูความแบบ เฮ้ยอย่า อันเนี้ย ตะบองเป็นยังไงอ่ะนี่มันของใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ย น่าจะเจ็บน่าดูครับ อันนี้มีอะไรบ้าง ไม่หมวก ทุกคน มันคือหมวกเว้ย เอ้า ใส่ไม่ได้เว้ย ถุงมือ เราใส่ไม่ได้เลยเหรอ เรามี แอปเปิล เก็บได้ด้วยเหรอ อุ้ย นี่ไง นี่คือ เวทเหรอ <gasps> อ่ะ อ่ะ ไม่เห็นออกเลยเวทไฟ Fireball โอ้เท่จัด Look at that อ่ะ Fireball Fireball Fire เฮ้ยเดี๋ยวผมเห็นใน trailer มันทำแบบนี้เว้ยทุกคน ว้าว Look at that เดี๋ยว เวทสายฟ้า ฮ่า อ๋อมันนาหมด เท่จัดเลยว่ะทุกคน เก็บก่อน ไปเราเลือกอาวุธได้ด้วยเหรอนี่ไง dagger กับ อะไรคือ exotic อุ๊ย อ๋อมือกูอะไรคือ White Spade อะ เฮ้ย หุ้ย แป๊บนึง เราน่าจะมีของที่ดีกว่านี้ อุ้ย อันนี้ผมว่าน่าสนใจ เฮ้ยถ้าเราอยากใส่พลังลงไปแล้วก็ นี่แหละ อวคาดาบลา ใช่ไง อุ้ย ฮ่า พลังของข้า อ้าว อุ้ยแค่ไม้ครับงั้นเราเอาดาบดีกว่าเนาะเอาเป็น ผมว่าผมชอบดาบยาวที่สุดแล้วป่ะหินเอานี่แหละ2 อันนะครับเพื่อไปตีมือตีเขากัน พวกเราไปกันเลยดีกว่า ไป เราจะไปที่ ไหนเดียโอ้ นี่คือ อ๋อเราจะออกไปล่าตรงนี้สินะ นี่ไงเราจะไปที่เอาโพสต์กันครับทุกคนเพื่อโจมตีฐานนั่นเอง อุ้ยระดับความยากก็เอากลางๆครับคำใหญ่แค่2พอไปกันเลย อุ้ยนั่นไง สวัสดีพวกนาย พวกนายทำอะไรกันเหรอ เออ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  เฮ้ย มาดิ ไอ เออว่าแต่เวทนี้มันใช้ยังไง เฮ้ยทรมานนะดิ ทรมานแน่เลย จะทำให้นายไม่ทรมานเองนะแต่ว่าผมจะให้เขาไปเที่ยวก่อนครับ อ้าว นาย โชคดีนะ ผมว่านี่น่าจะเป็นอาวุธได้ครับว่าแต่ที่นี่มันกว้างแค่ไหนเหรอ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีนะเราเอง โอ้ย ถังแตกเลยเดี๋ยวก่อน ล้มอะไรกันวะน่ะ ฮยาโอ้ ฮยา ฮ่าลูกไฟกูเป็นยังไงเล่าสายฟ้า ทำอะไรวะ ยอมแพ้นะ ยอมแพ้นะใช่ไหมล่ะ ถอยไป ถอยไปเลย มันหนีไปแล้วทุกคน แม่งดึงอีกแน่เลยเอ้า ของ อะไรเฮ้ย มึงตามพวกมานี่ป่ะ คิดว่ามึงเจ๋งแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ฉันต่างหากที่เป็น โอ้ไม่นะไม่โอ้ไม่ สวัสดี มีป่าวะ ไม่หรอกผมว่า น่าจะ สมบัติ ไม่เป็นไรทุกคนมันเปิดไม่ได้ว่ะ โอ้ จุดไฟได้ไหมอ่ะ โอ้ อะไร ไหนวะไม่ว่ามึงอยู่ไหน กูตื่นเต้นมาก มาคนเดียว เงาเงา ไหนมันวะ นี่เหรอ อ้าว ว้าว นี่ไง เพื่อน เพราะว่าผมรู้แล้วว่ามันมาจากไหนกันด้วยทุกคน อะไรกันมันนะ เฮ้ยเมดเฮ้ยเมด มีเมดด้วย ข้าคงจะเล่นกับเจ้าไม่ได้แล้วสินะเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า โดนชัดตูดกูขึ้นมาได้แล้วไอ้นี่มันก็เดือดไง มานี่ดิ ไหนวะไอ้เมดอยู่ไหนวะเฮ้ย ว่าแต่เกมนี้มันติดเหลืองป่าวะ ผมก็ลืมไปเลยนะเรื่องนี้ไม่มียาซะด้วยสิทำไงดีพวกเรา อะไรอ่ะ ไม่ได้เผากูจะเผาแม่งทุกอย่างเลยจริงๆ
Eat dirt. Stop.
โทษทีนะ อยู่ที่ไหนเอ่ยแล้วผมก็ได้ข่าวว่ามันมีมอดด้วยนี่นาเราไปดูมอดกันดีกว่าไหมทุกคน คนนี่ว่าไอ้เหี้ยเฮ้ยหน้าตาเหมือนไมเคิลแจ็คสันเลย ไอตัวผมก็อยากรู้ด้วยสิว่าเขามีมอดอะไรให้เราเล่นมั่ง Looking good พลังของฉัน เตรียมพร้อม ทีนี้เราก็น่าจะพร้อมกันแล้ว สำหรับการผจญภัยครั้งนี้ เตรียมพร้อม <laughs> กูเห็นเงาตัวเองแล้ว คราวนี้ข้าเตรียมตัวพร้อมมากผมบอกเลยว่าคราวนี้ ไม่ว่าจะอะไร เข้ามาเลย ซิง จะห้อย เรียบร้อย ผมลืมทางไปต่อว่ะตอนแรกประตูมันเปิดไม่ใช่เหรอ ยกไม่ขึ้น ให้กูเข้าไป ผมว่าอาจจะเป็นทางนั้นนะ
You will regret this.
แหม นิดนึงก็ไม่ได้ ที่นี่ กว้างขวางดีนี่ สงสัย จะต้องพกไม้ตายของฉันออกมาซะแล้ว คาตาน่า ยาวของฉัน ทิ้งซึ่งปอก ฟันไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ถอยไปถอย เฮ้ยยาหัวสวัสดี พลังจิต ตามพลังจิต โอ้ ว่า เราพอแค่นี้แล้วกันนะเราเหนื่อยแล้วก่อนจะไปนะครับผมขอขอบคุณคุณอาร์ตจาก Super Thanks 200 บาทที่ให้กูในคลิปที่แล้วด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เย้